เอามาเบิ่งเครื่องสูบน้ำ
ลูกค้าเปลี่ยนมาเบิดแล้ว
ลูกค้าเปลี่ยนมาเบิดทุกอย่างแล้วเด้นี่เปลี่ยนหยังไงเปลี่ยนคอยเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคาบู
เปลี่ยน ครับ คอยกับเปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนมาแล้วฮ้อนดับว่าซั่นมาเบิ่งตอนนี้มันดับแล้ว มันดับเมื่อกี้ไฟบ่มาเด้ดับเมื่อกี้ไฟบ่มาตอนนี้เย็นเย็นลงสักพักหนึงจะมีไฟบ่ เลย โอ้หัวเทียนบ่ได้ถอดจาน บ่มาไฟบ่มาเข้ามามาแล้ว เข้ามามาแล้วไฟบ่มา ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วดับไฟบ่มาเคสนี้คอยเสียบ่ว่าเขาว่าเขาเปลี่ยนคอยมาใหม่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ปัญหาที่มันดับคือคาบูเทียม คาบูตัวนี้มีอาการค่อนข้างน้ำมันท่วมมันว่ามันไหลลง น้ำมันลงหลายบวกไฟหัวเทียนหน่อย มันก็เลยกลายเป็นหัวเทียนเปียกมันก็วูบดับ เคสนี้ก็จะทำการเปลี่ยนคอยหัวเทียนใหม่นั่นแหละตามนั่นแหละพี่น้อง นี่
หัวเทียนใหม่
หัวเทียนนี่เห็นว่าหัวเทียน ถึงเปียกเปียก
ดำ ดำ
เปียกนี่เปียกจากน้ำมันท่วม เปียกจากไฟหัวเทียนบ่ดีแล้วก็ดำดำจากน้ำมันหนาบ่แม่นดำน้ำมันเครื่องเด้ เพราะว่ารถไอ้เครื่องสูบน้ำตัวนี้บ่มีควันนี่ มีแต่ควันดำมีแต่ควันดำกับไฟหัวเทียนบ่ออก ขอเช็คอีกรอบนึงนะเอาดึงเบิ่งแบบง่ายๆอีกรอบนึงอีกรอบนึง โอ้ยทำมามาแล้วจานโคมดึงปั้นนี่ อันมามาแล้ว มิดจีดีอยู่ เมื่อยดึงเลยเด้นี่ มา พูดอะ
ใส่ครับเถอะนี่มันยังเห็นครับ
นี่ของแท้ เขาไล่มาบ่จบ เปลี่ยนมาเบิดคือบ่เปลี่ยนเครื่องใหม่รถวะ2009ซ่อมให้หยังวะ <laughs> เอาน้ำมันลงมาดีอยู่เครื่องติดง่ายแต่ว่าฮ้อนมาแล้วไฟบ่ออกหัวเทียน เคสนี้จะทำการเปลี่ยน ถอดเปลี่ยนคอยหัวเทียนใหม่มั้ง
เมื่อกี้
ตัวนี้เป็นทองขาววะนี่ G200ตัวนี้ทองขาววะ
น่าจะซีไอ
ทองขาวหรือ CDI ลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวถอดเบิ่งก่อน
เมื่อกี้นี่ดับแล้วก็มาอยู่เด้ไป
มานิดเดียวมาค่อย
บ่ตอนนั้นที่แรกไหม
โอ้ตอนที่แรกมาอยู่
ว่านี่บ่มาเลย ว่าเห็นชัดเจนเลยบ่มาเลย
มาก็มาค่อยๆมาบวกกับไอ้น้ำมันหัวเทียนท่วม
คอย ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว คาบูก็เปลี่ยนมาใหม่ หัวเทียนก็เปลี่ยนมาใหม่เบิดแนวสิเปลี่ยน
เปลี่ยนเครื่องไหมโอ้ย <laughs> เปลี่ยนเครื่องไหมเหรอ <laughs> โอ้ยเจอค่อยเทียมมาแบบนี้แหละอาจารย์คมมัน ถือโตดีก็ดีไปเด้ถือโตบ่ดีก็จังซี่แหละ มันมีค่อย400กว่าแม่นบ่กับเท่าไหร่900กว่า มีสองราคา ส่วนมากก็สิเอาโตถึงมาใส่ ก็ตามนั้น ก็ตามนั้น ทองขาวละมั้งวะน่ะ
ตัวนี้เป็นทองขาว
เครื่องทองขาวเพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง CDI คอยมันจะอยู่นอก อันนี้คอยใน
G200 G200 ทองขาว
G200ทองขาว ยังไดตั้งทองขาวของเฮานี่
บ่
<laughs> หรือเป็นคอนเดนเซอร์เสียวะ
เออตัวประตูไฟ
คอนเดนเซอร์เสียคอนเดนเซอร์นี่มันมาพร้อมกันครับ มันแยกขายบ่
คอนเดนเซอร์แยกขาย
แยกกันบ่เพราะว่าปกติไปซื้อยามใดมันมาพร้อมทองขาวนะ
นี่เขามีอยู่
โอ้คุณว่าเครื่องสำรอง เครื่องสำรอง นะ เดี๋ยวก็สิทำการเปลี่ยนคอยทองขาวตั้งทองขาวเท่านั้นล่ะเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วก็ย้อนกลับไปเบิ่งเอาเด้อคอยทองขาว